โอ้
กินน้ำ
ออกไปแล้ว
ออกไปหน้ามือเร็ว
อากาศมันร้อนน้ำกินน้ำหน่อยนะ
รอเลย รอไปเลย
เอาถนนโอ้ยเราไปได้ครับถนนเลย
เอาลูกชุดไปแค่นี้
เหมือนเดิมเลย
ไอ้เต้บอกเอาจริงนะ
เอาจริงใช่ไหม
เอาดี
ลงมานี่ฟังดูเป็นต่อเลยดิ
มีแต่ร้อยเจ็ดสิบมา
ธนาคารเป็นอ้าวมาแล้วนี่แหละโอ้
เฮ้ยเอาเลย
เอากัน
โอ้โห โอ้โหนับ
หนึ่งศูนย์
นะ
โอ้มีบอลลงเลยวะ
ยอดก็ไม่ได้
ตัดลงได้
ย้าย
เฮ้ย เกมยาวเกมยาว
โทรทัศน์
เกมยาวจะ
เออ โอ้ เล่นเลยครับเล่นเลย อยู่เลยขึ้นปากเลยดิ
เอา
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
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 ว่า อย่านะ
ทำไม
อ่าทำมีโต๊ะเลยเนี่ย
นี่นี่ตอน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 นี้เซ็งคิดบอกบอกทำการทำการแล้ว
สองหนึ่ง
บอกต้องทำงานแล้วไม่ได้ดิ
เดี๋ยวไปเทน้ำทิ้งเลยเด้อ
คะแนนเตะๆเละเป็นคนเชียร์
ไปเทน้ำทิ้งนะไปให้แชมป์กินด้วย ไปแชมป์ทั้งวัดอะ
ออก
โอ้ โอ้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 
ดันโทรศัพท์ที่การเหรอ
มันไม่ติดยิงมานะ
ลงในสามขีดเองโทรศัพท์ฟังแล้ว
ไปประมาณ สิบแปดวิว
อุตส่าห์ไปดาวมือตัวมัน เอ้าหาเหลี่ยมด้วยน่ะ
สวยไปเลย สวย
เดี๋ยวติด
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ไปรถโอ้หลงดิ
โอ้
มึงมีตอนมาเสียงนะลุงมง
เอามาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
เอามาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วคนละเต็มคุ้มแล้ว นี่สวัสดีด้วย
เฮ้ย
เอาลูกนั้นนะเท่
ออกออกออกโอ้ทำไมมันวิ่งไปเอาอย่างนี้ออกนะ
เต้นเต้น ไปไปไป
พอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเลยยกเลย หัวละหัวละ
เตะอยู่
รู้เนี่ย
มาแล้ว
ลงไป
เสียงเสียงเสียง
รอย
โอ้โห
อ่ะสี่สองเลยนี่โอ้โห
มันให้แกะเลยนะเท่นะ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว อ่ะ
สามสี่
ไม่เนี่ยพูดว่าโอ้ การโกงหรือว่าเจอตรงนั้นเลยแค่นี้เดียว
โอ้
โอ้ย ยอดยอดยอด
เนี่ย เจ้า
อ่ะ โอ้
โอ้จาน โอ้
โห
หล่นไปหน่อย
มิดเลย
ห้าสี่
มิดเลยมิดเลยโอ้ย
เฮ้ย
ของไป เอาเลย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 
โอ้ทานอะไรให้
เลย เฮ้ย จะบอกก็กินไม่ทันหน่อย
ห้าเท่า
ไกลพูด หาเท่านี้ เดี๋ยวบดเสิร์ฟบดเสิร์ฟ เสิร์ฟนี่
เตะแทงนะเตะ
แน่นอนอยู่หรอ อ๋อ
เอาตายแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ เห็นดิ
หกห้า
เฮ้ยเต้จะเอาแชมป์เหรอวะ
เอาไหมมันกินโมเล่นไหมมึง
เต้จะเอามาแชมป์แล้วนี่ หัวเราะอยู่นี่
เอาได้ยัง เดี๋ยว
ห้าห้า
เออเสิร์ฟนี่ได้ดูดิ นี่เรียบร้อย
โอ้ยเกือบหล่นหล่นไปเลยเกือบหล่นเลย
หกเท่า
เช้า เอาเลยเลยเลยทันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เออหลังเลย
โอ้ได้แล้วนะ
ลงลงเฉย
ลงเลยนะ
เฮ้ย
ที่ว่าเก่งดิเอาจริงเมื่อกี้
เจ็ดหก
เตะหลอกยิงอยู่ว่ะ
เขาตั้งตัวไม่ทันแล้วเจอสี่เมื่อกี้
อ๋อ
โอ้เตะวะ
โอ้ย
ลูกเกรงใจครับเจอลูกเกรงใจครับ
เจ็ดเท่า
ลูกดีแล้ว
ลองดีเลย
มึงเกรงใจ เข้ากลางหัวจ้ะ
มีห้ามมากันเลย
เลย เลยสิ โอ้ โอ้ ทางนี้เลย ส่งให้แล้ว
แปดหกเฮ้ยแปดเจ็ด
อ้าว
เอ้กรรมการ
เริ่มสุดการหลอกแล้ว
เลือกแพ้ย้อนไหนไอ้ที่ลูกศูนย์ย้อนอย่างงี้นี่เอง
หมูเขาไม่ได้นับเป็นศูนย์
สวยเลยครับ
โอ้ย
แปดเท่า
โบคนเยอะ เช้าไปเด็ก
ไม่งามไม่อยากไปได้
โดนเมื่อกี้อะไรกี่แต้ม
การมุก
แต่เท่าไง เมื่อกี้นะ
เก้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าออก ไม่มีศูนย์หรอกไม่มีแต่ศูนย์เก้าศูนย์ไม่มี
ออกนะเต้
อ๋อนี่ศูนย์อ่ะ
หัวรถแล้ว โอ้ย
มาแล้วเสียงเออ
โอ้
เก้าแปด
งกงก
รู้ใช่ไหมแต่มาไม่ทันแบบ
โอ้ทุกทีทุกที
ก่อนอยู่วะ
ไม่ดี โอ้ทีดี อ่าพอดีเลยดิ
โดนแล้ว
ลึกไปหน่อย
โดนแล้ว
บอกมาแล้ว
ศูนย์แปด
บอกบอกบอกทำงานแล้วบอกทำงานแล้ว
หน่อยหน่อยนะ
บอกลูกมองกันนะ
มา
ศูนย์แปด ทำงาน อ๋อ
เสิร์ฟดีนะนี่
แม่สิเอาแม่สิ
ไปทำทุกลูกเลย
อ๋อสิ
โอ้อาจารย์ชิก
อุ้ย
คุยเราด้วยเนี่ย
ตี
อ้า
ไปถึงเลย
ว
สวยอยู่ไม่ถึง
เก้าศูนย์
ห่าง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  โอ้โอเค
โอ้ โอ้มามามา
ไปไปแกไป
โอ้ เข้า
มาแล้วมาแล้ว
สี่เท่า
สุสีเถอะวะ
มาลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
มันแบบนัดชิงอะไรเงี้ย
เอาเลยเลยเลย
พี่แชมป์
หนึ่งศูนย์
งงจริงเลย
โอ้ว่าแต่เขาจะยกฟาดหรอก
คิดว่าจะมากินหลังเลยดิ
ก็เลยว่าจะว่าจะบล็อกเออมันหัวเนาะ
กรรมการ โอ้สุด
เอาเลยสิเล่นเลย ลีลา
โอ้โหเรือครับ
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเต้นเข้ามาได้
เต้ได้เกือบได้ใหม่แล้ว รอบนี้ใครใครเหยียบคือใหม่เลยนะ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่า
เฮ้ยเพลงเพลงเพลง
เอาแซงเลยทีเดียว
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้เยอะนะเฮ้ย
สอง
สองหนึ่ง
เต้ด้วย ขอจับยักษ์สมัยหนึ่งก่อน
จะออกแล้วใช่ไหม
ผมนี่มาดีเลยนี่
เออ
กูฟังไว้
ว้า
สามหนึ่ง
ประคองตัวเบาก็นั่นน่ะ ส่วนมากประคองมีแต่โอแต่ที่ แต่ประคองมา
ลูกลูกใหม่
ที่ว่าสูสีเสร็จนี่ลงซุงโอเคแล้ว
อืม
คิดว่าจะชนะนี่น่ะ เต้ยังไม่เปิดอันตีเลย ชนะมาให้เกม
เฮ้ยโอ้พอดีเลยเออนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยครับสวย
อ้าวคนละสี่แต้มแล้วเรา
ฮะ
สองสาม
อ่ะขึ้นเหรอเอ๊ยยังไม่ขึ้นติ๊กแต้มที่นี่เลยด้วยนี่
ตาด
อ่ะ
ี
โอ๊
โอ้ย
โอ้ยจะรับมากันยังไงเลย
เอาลูกเดียวเลยที่นี่
สี่สอง
สี่สอง ไม่ได้ซีด้วยไปตั้งใจทำเองดิ ไป เรียบร้อย ไหลเลยเอาไปเลย
โอ้ โอ้ยเปล่า
เออไปเลย
อะไรอะไร
ไม่ได้
ถือว่ามาดีมาดี
สามสี่
เอาลูกเดียวนี่ว่ะเอา
อ๋อ โอ้เต้เต้
มาหมดสกายนะ
ดูบอลดิจบเลยนะ สวย
อ่ะเลยสิ เลยดิยกร้อย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
เกม
คนที่นั่งมาเลย
อุ้ย
นะ
ได้สิบสามอ่ะ